ต่อจากนี้ไปขออนุญาตเรียกว่าหน้ากากฟาโรห์แล้วกันนะครับ หน้ากากฟาโรห์ทั้งสามต้นนี้นะครับ มาจากแม่เดียวกันนะครับ แต่ว่ามีข้อกับมีปลายไหลนะครับ ปลายไหลจะมีสองต้นด้วยกันนะครับ ต้นนี้นะครับถามว่าหน้าต่างกันไหมนะครับ หน้าก็แทบจะไม่ต่างกันเลยนะนี่ แล้วก็มาพบกับ ฟาโรแมส หรือหน้ากากฟาโรห์ต้นแม่กันนะครับ ต้นแม่ของผมก็สวยงามแล้วนะครับ หน้ามาแล้ว นะครับ ใช้ระยะเวลานานนะครับ กว่าจะได้แบบนี้นะครับ ขายแสนนึงก็ไม่ขายนะครับ เสียดายนะครับ เสียดายเวลาที่เสียไปนะครับ ลูกๆเนี่ยมีทั้งหมดห้าต้นด้วยกันนะครับ มาดูต้นแรกกัน ต้นแรกก็เป็นต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ ใบใหญ่กว่านะครับ ใบใหญ่กว่าที่แยกออกไปนะครับ นี่ เห็นไหมครับ หน้าเริ่มงุ้มแล้วนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Cheaw Setthawut อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มานะครับพบกับเจ้าหน้ากากฟาโรห์หรือ colocasia ฟาโรแมสกันนะครับ ซึ่งหน้ากากฟาโรห์ของผมเนี่ยผมได้ทำการเคยทำการล่อรากนะครับ แล้วก็บางต้นเนี่ยผมได้ทำการแยกออกมานะครับ เป็นปลายไหลเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจะเอามาให้ดูนะครับ ระหว่างการ เพาะชำนะครับ โดยการให้แม่เลี้ยงนะครับกับการเพาะชำโดยการแยกออกมาเพาะชำเองนะครับ แบบไหนโตไวกว่ากัน แบบไหนสวยกว่ากันนะครับ อันนี้นะครับเป็นแบบ ตัดมาตัดมาเองนะครับ เป็นปลายไหลนะนี่ เป็นปลายไหลที่เราตัดมาเองนะครับนี่เห็นไหมครับ ถามว่ากระดูกก็กำลังมาแล้วนะครับ ก็กำลังสวยงาม แต่ว่า ต้นที่ติดกับต้นแม่เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ข้อไหลนะครับที่เอามาทำการขยายพันธุ์ตอนนี้นะครับโตแบบไหนแล้วก็หน้าชัดเหมือนปลายไหลไหม วันนี้เราจะพามาดูกันครับว่าแต่ละต้นนะครับแต่ละต้นไหลเนี่ยจะมีวิวัฒนาการเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ ไปกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับ colocasia ฟาโรแมสหรือว่าหน้ากากฟาโรห์นะครับ ต่อจากนี้ไปขออนุญาตเรียกว่าหน้ากากฟาโรห์แล้วกันนะครับ หน้ากากฟาโรห์ทั้งสามต้นนี้นะครับมาจากแม่เดียวกันนะครับ แต่ว่ามีข้อกับมี ปลายไหลนะครับ ปลายไหลจะมีสองต้นด้วยกันนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นปลายไหลที่อ่าเป็นปลายไหลสีแดงๆนะครับ อ่าเป็นปลายไหลสีแดงๆนะครับ ที่ยังไม่ได้งอกเป็นต้น แต่นี้เป็นปลายไหลที่งอกเป็นต้นในวันนั้นนะครับ เออซึ่งโตช้ากว่า ปลายไหลที่มีขนาดใหญ่และเป็นสีแดงที่ยังไม่งอกเป็นต้นนะครับ อ่าอันนี้เป็นละเป็นปลายไหลที่ผมตัดมานะครับ ปลายไหลต้นนี้เนาะก็จะมีอ่าเป็นปลายไหลที่เป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับ เป็นปลายไหลที่เป็นสีแดง แต่ว่ายังไม่งอกเป็นต้นเลยนะต้นนี้นะครับ อ่า ถือว่างอกที่หลังต้นนี้อีก แต่ว่าโตไวกว่านะครับเนี่ยเป็นปลายไหลทั้งคู่นะครับ แล้วก็ต้นนี้เป็นข้อนะครับ อันนี้ให้แม่นะครับ อ่า ผมให้แม่ผมแล้วกันนะครับ ต้นนี้ เป็นต้นที่เกิดจากข้อนะครับ แต่ว่าถามว่าหน้าต่างกันไหมนะครับ หน้าก็แทบจะไม่ต่างกันเลยนะนี่ อันนี้เกิดจากข้อนะครับ ส่วนอันนี้เกิดจากปลายไหลนะครับ ปลายไหลที่งอกเป็นต้นแล้ว แต่อันนี้เป็นข้อในวันนั้นนะครับ โตมาก็เกือบจะเท่ากันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมว่าขึ้นอยู่กับดินอากาศแล้วก็น้ำนะครับ ว่าจะทำให้หน้ากากของต้นเนี่ยสวยไหมนะครับ นี่ นี่ก็สวยอยู่นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมต้นที่อยู่กับต้นแม่กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่า จดจำภาพนี้ไว้นะครับ จดจำขนาดไว้นะครับ โอเค จำขนาดกับมือผมไว้นะครับ แล้วก็มาพบกับฟาโรแมสหรือหน้ากากฟาโรห์ต้นแม่กันนะครับ ต้นแม่ของผมก็สวยงามแล้วนะครับ หน้ามาแล้วนะครับ ใช้ระยะเวลานานนะครับ กว่าจะได้แบบนี้นะครับ ขายแสนนึงก็ไม่ขายนะครับ เสียดายนะครับ เสียดายเวลาที่เสียไปนะครับ
Okay.
ก็สวยมากๆนะครับ สำหรับฟาโรห์ต้นนี้นะครับ แล้วมาดูต้นลูกกันนะครับ ลูกๆเนี่ยมีทั้งหมดห้าต้นด้วยกันนะครับ มาดูต้นแรกกัน ต้นแรกก็เป็นต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ ใบใหญ่กว่านะครับ ใบใหญ่กว่าที่แยกออกไปนะครับ นี่ เห็นไหมครับ หน้าเริ่มงุ้มแล้วนะครับ อ่า ใบใหม่มาหน้าก็เริ่มงุ้มแล้วนะครับ นี่ ต้นที่สองนะครับ นี่ หน้าก็เริ่มสวยอีกเหมือนกันนะครับ อ่า สวยนะครับนี่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแม่เขาเลี้ยงนั่นเองนะครับ เลยโตไว อ่า ต้นนี้ก็ประมาณเท่าๆกับอีต้นที่เป็นต้นเล็กอะครับ ที่ผมบอกว่ามันโตไม่เท่าปลายไหลสีแดงอะ เนี่ย อันเนี้ย ตอนนั้นที่แยก แยกต้นนั้นออกไปก็เท่าๆกันนะครับ แต่ว่าต้นนี้โตกว่าไปแล้วนะครับ เพราะว่าแม่เลี้ยงนี่ มีปลายไหลด้วยนะครับ โอเค ปิดไว้นะครับ สแฟกน้ำมอส เอ้ย ไม่ใช่ อ่า แหนแดงนะครับ ช่วยสร้างไนโตรเจนนะ ที่ผมเอาโปะไว้ นี่ก็เป็นต้นที่สามนะครับ หน้าชัดๆ สวยงามมากๆนะครับ ต้นที่สาม โอเค เราไปชมต้นที่สี่กับต้นที่ห้ากันครับ มาจากมิลกี้เวย์วันนั้นได้ไหมครับ โอ้ โตไวมากนะครับ สูตรดินได้ให้ไปแล้วนะครับ สูตรดินให้ไปแล้ว นี่ โตไวมากๆนะครับ แต่ละต้นเนาะ อ่า ด้านนี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นใส่ปุ๋ยมากไปนะครับ เนี่ย ก็เบาปุ๋ยแล้วนะครับ อ๋อ นี่ต้นที่สี่นะครับ ต้นที่สี่คือต้นนี้นะครับ สวยงามแล้วนะครับ นี่ต้นที่สี่ กระดูก กระดูกก็ดำแล้วนะครับ สวยงามนะครับ ต้นที่สี่ อ่า ใส่ถุงเห็นไหมครับ ผมใส่ถุงไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะได้เวลาตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมตัดตอนไหนผมมาทำคลิปให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่าผมจะตัดเอาไปเพาะตอนไหนนะครับ อันนี้ก็ต้นที่ห้านะครับ อ่างุ้มสวยงามนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกระถางใหญ่ๆอาจจะโตกว่านี้นะ นะครับ อันนี้ผมใส่แก้วกับใส่ถุงไว้นะครับ ก็เอาดินมาโปะโคนต้นไว้นะครับ เพื่ออะไร ผมเห็นเขามีสองไหลที่กำลังจะงอกออกมานะครับ ผมเลยเอาดินมาโปะไว้นะครับ เป็นการล่อไหลนั่นเอง โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ มีคลิป การอัปเดตนะครับ การเจริญเติบโตของปลายไหลของ หน้ากากฟาโรห์มาให้ท่านผู้ชมได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถดูได้เลยนะครับว่าที่ผมพูดไว้เป็นความจริงนะครับ การฝากแม่ชำเนี่ยมันโตไวกว่าไปแยกชำนะครับ แต่ข้อดีของการแยกชำเนี่ย คือเราจะทำจำนวนได้ไวนะครับ มีจำนวนที่เยอะ แต่ว่าถ้าเน้นขนาดของต้นเนี่ย ก็ต้องฝากแม่ชำจะดีกว่านะครับ ขนาดของต้นก็จะใหญ่กว่าแข็งแรงกว่าและหน้าชัดไวกว่านะครับ ดูใบครับ ใหญ่กว่านะครับ หน้าชัดกว่า แล้วก็โตไวกว่า เพราะว่าแม่เลี้ยงด้วย แล้วก็ได้กินจากดินด้วยนะครับ นี่คือความแตกต่างนะครับ ส่วนต้นแม่นี่ก็ปลูกมาเข้าปีนี้ก็น่าจะสามเดือนแล้วครับ อ่ะสี่ห้าเดือนแล้ว สี่เดือนกว่าๆแล้วนะครับ กำลังจะห้าเดือน ก็โตพอสมควรเลยนะครับ ดอกยังไม่มานะครับ ดอกน่าจะเป็นหนาวหน้านะครับ หน้าหนาวหน้านี่ ของผมอ่ะเป็นตัวหูไม่ฉีกนะครับเนี่ย มันจะมีตัวหูฉีกด้วยนะครับ ก็คือตรงเนี้ยจะลงไปจนถึงกระสะดือใบเลยนะครับ แล้วก็จะฉีกออก เนาะ ก็ที่ผมเห็นก็จะมีสองตัวนะครับ แต่ว่า ของผมเป็นแบบหูไม่ฉีก และผมปลูกมาก็ยังไม่ฉีกสักทีนะครับ ผมอาจ เดาได้ว่าอาจจะมีสองตัวเนาะ หรือว่า อันนี้อาจจะเป็นฉีกตอนไหนก็ยังไม่แน่ใจเนาะ ก็ลองปลูกไปก่อนนะครับ ใครที่มีความรู้สำหรับหูฉีกและหูไม่ฉีกเนี่ยก็บอกด้วยนะครับ แต่ของผมเป็นต้นหูไม่ฉีกนะ แต่ผมเคยเห็นของพี่ๆในกลุ่มเนี่ยเขาก็มี ฉีกกันแบบ เออเนี่ยเดี๋ยวว่ามันกำลังจะฉีก หรือมันต้องแก่ก่อนมันจะฉีกครับเนี่ย อ๋อ มันคงจะแก่ก่อนมั้งครับ มันถึงจะฉีก เพราะว่านี่จะฉีกแล้วนะครับ เพราะว่าของบางคนเนี่ยฉีกหมดเลยนะครับ แล้วก็บานออกนะครับ นี่ อืม น่าจะความแก่ของใบนะครับ ที่ทำให้ฉีกเนาะ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ